สามพลัง คือ ทำความรู้จักพลังงานตัวเอง ประโยชน์ คือ เพิ่มพลังใจ รู้จักพลังงาน และเงาปิติของตัวเอง วิธีทำ สามพลังประกอบด้วย แช่ ปิดสวิตช์ และรวมจิตใจให้เป็นหนึ่ง สิ่งที่นำมาแช่จะมีสามเรื่อง คือ หนึ่ง ความปลาบปลื้มใจหรือความสุข สอง เงาปิติ สาม พลังงาน เช่น พลังคลื่นคลื่น ร้อนร้อน เย็นเย็น ซ่านซ่าน เป็นต้น หากผู้ที่ไม่มีพลังงานก็แช่เพียงความปลื้มใจและเงาปิติ วิธีการคือ หนึ่ง แช่ โดยหลับตาบริกรรมโชกลม หนึ่งจุดหนึ่ง หากแช่ความสุขหรือเงาปิติ ให้ระลึกถึงชื่อเงาปิติและความรู้สึกปลาบปลื้มใจ พอใจฟูจนอิ่มตัว แล้วความรู้สึกเริ่มเจือจางลง หนึ่งจุดสอง หากแช่พลังงาน ให้ระลึกถึงความรู้สึกของพลังงาน และบริเวณที่เกิดพลังงานในร่างกาย พอพลังงานขึ้นมาจนอิ่มตัวแล้วจางลง สอง ปิดสวิตช์ โดยหยุดระลึกถึงเรื่องนั้น ใช้วิธีลืมตาหรือกระพริบตาก็ได้ สาม พูดสั่งจิตว่าจงรวบรวมจิตใจให้เป็นหนึ่ง หลับตาทำสมาธิโดยไม่ต้องบริกรรม แล้วระลึกอยู่กับนามธรรม นามธรรมคือ ความสงบสุขภายในใจ ภายนอกวุ่นวาย ภายในสงบ เปรียบเสมือนในสนามเด็กเล่น เด็กวิ่งเล่นเสียงดังเจี๊ยวจ๊าว แต่เรายังยืนสงบอยู่กลางสนามเด็กเล่น ไม่รู้สึกหวั่นไหว คำแนะนำ หนึ่ง วันนั้นเราอาจมีหลายเรื่องที่เป็นความสุข ช่วงแรกแนะนำให้เลือกเรื่องที่เรารู้สึกปลาบปลื้มมากที่สุดมาแช่ สอง หากวันนั้นเราไม่มีความปลื้ม สามารถนำความปลื้มเก่าๆมาแช่ได้ สาม หากแช่พลังงานแล้วพลังงานไม่มา ก็สามารถปิดสวิตช์และรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งได้เลย สี่ การทำสามพลังไม่มีกำหนดระยะเวลา ให้ดูที่ความรู้สึกของเราเป็นหลักนะคะ